สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูการเปลี่ยนดินนะครับนี่ ผักหวานก็ออกยอดแล้วนะครับ พอเปลี่ยนดินเข้าไปนี่นะครับ พืชพันธุ์ของเราก็ ออกยอดดีมากนะครับดูสิครับ นี่ฮะได้สารอาหารที่แปลกใหม่ <coughs> พื้นดินเดิมเขาเป็นดินเหนียวนะครับเพื่อนๆเราก็เลยเพิ่ม เราก็เลยเพิ่มดินที่เป็นดินกรวดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เพิ่มดินกรวดเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอได้น้ำปั๊บเพื่อนๆดูสิฮะแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ก็ต้อง หลากหลายนะครับ ใส่ปุ๋ย ก็ยืนต้นเฉยๆนะครับ เพิ่มดินไปเลยนะครับเพิ่มได้อาทิตย์เดียวเอง นี่นะครับ แตกยอดกันทุกต้นเลยครับ อาจจะเป็นช่วงฤดูที่เขาจะต้องออกดอกช่วงนี้ด้วยกันนะฮะเป็นฤดูการขยายพันธุ์ของเขาเนาะ <coughs> บวกกับที่เราเพิ่มดินไปด้วยนะครับ เขาก็เลยตั้งต้นได้ครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มไปอีกนะครับ พอดินยังเหลืออีกเยอะเลย นี่ครับ พอเพิ่มชั้นดินอีกหนึ่งชั้น ดูเหมือนต้นมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ <coughs> คลุมฟาง ห่มดินนะครับแล้วก็เพิ่มดินที่มีความหลากหลายนะครับ ของอินทรีย์วัตถุนะครับเพื่อนๆก็ทำให้พืชพันธุ์ของเรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับปกติหน้าแล้งอย่างเงี้ยก็จะแห้งๆนะครับ พอได้ดินได้อะไรเข้าไปเนี่ย เขียวเลยครับ ต้นนี้นี่แห้งเลย ได้ไปนี่ครับเพื่อนๆดูสดชื่นเลยนะครับ อ่า ดอกของกล้วยครับนี่กล้วยออกดอกสวยงามมาก ปลีกล้วยนะครับ นี่ตัดทานได้แล้วสุดแล้วนะครับ นี่ครับ ห่มดินนะครับ ห่มดินก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินฝนหน้ามานี่เพื่อนๆฟางของเราก็จะ ย่อยสลายนะครับ ทีนี้ละดินเราก็จะสมบูรณ์ไส้เดือนก็จะกลับมาแล้วครับ นอกจากห่มดินเราก็ยังเพิ่มดินอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นชั้นของดินกรวดนะครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายของชั้นดินและก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินบริเวณนี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกับบ้านพันไม้พอเพียงพาเพื่อนๆมาติดตามการเจริญเติบโตนะครับหลังจากที่เราใส่ ดินอีกหน้าดินหนึ่งคือดินกรวดเข้าไปบนดินของเรานะครับดูว่าพืชมีความแตกต่างหรือเจริญเติบโตอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ้านพันไม้พอเพียงสวัสดีครับ